โอ้ Gunner Sogood
So กดติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ
กดติดตามกดตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีครับ อยู่อยู่กับช่อง Gunnersogood ครับ วันนี้เราไปเราอยู่ที่ชุมพรนี่ เราเราไปเดินตลาดแล้วเราเจอเจ้านี่เลย มาม่าถ้วยร้อนฮอตครับนะครับ อันนี้มันเจ๋งมากมันแค่ใส่น้ำแล้วก็ใส่ถุงร้อนเข้าไปแล้วเราก็มันก็จะเดือดเลยแล้ว เราก็ใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีมาม่าให้ แล้วมันก็จะ ตก เดี๋ยวเรามาแกะเลยตรงนี้รูดง่ายมาก แกะเลย ว้าวเขาไม่มีช้อนให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนี่ นี่ไงตรงนี้ที่บอกแล้วนี่ถุงร้อน ถุงร้อน ขอน้ำหน่อยเอาเอา โทษที นี่ถุงร้อนนี่ไง เราต้องวางไว้ตรงนี้ เราห้ามจับตรงนี้เราวางแล้ววางเลยใส่เข้าไป แล้วก็ มีน้ำนี่ ไม่กล้าเลยเนี่ย ใส่น้ำ รอแล้วนะครับตอนนี้ เราห้ามจับเลยไม่งั้นเราจะ มือลวกได้ นี่ไง โอ้ ร้อนมากต้องรีบใส่เลยเดี๋ยวมันจะไม่รอแหละ อย่างนี้น่าจะทำออนเซ็นได้เลยนะเนี่ย นะ ใส่น้ำเข้าไปตรงนี้ จะเป็นน้ำน้ำแบบไหนก็ได้ ใส่น้ำลงไป นี่แล้วเราก็ปิดฝาเลย แต่มันจะมีนะ เดี๋ยวเรารอ เขาบอกให้รอกี่นาที ห้าถึงสิบนาทีอ๋อเราลืมเราลืมบางอย่าง เราลืมบางอย่างนะครับผม ผงมาล่านี่ อันนี้ เป็นรสมาล่านะครับเราก็ใส่ เราจะใส่เยอะ ปิดฝาเลย ต้อง มันร้อนมาก รอห้าถึงสิบนาทีอะครับนี่ นี่เขาจะมีบอกนี่รอห้าถึงสิบนาที แต่มันมีวิดีโอสอนวิธีปรุงด้วยอะ เราลืมดู นี่เสร็จแล้วนี่เรารอมา เรามาเปิดดูกันเลยนะต้อง ว้าวนี่ เราต้องกดกดให้มัน ลงไปแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำซุป แซ่บๆเราต้องกินอย่างนี้เลย ร้อนนะ ต้องระวังร้อนมากๆเพราะมันร้อนมาก ไม่น่าเชื่อถุงแค่นั้นนะมันจะไอ้นี่เราจะมาลองชิมกันเลย คืออะไรไม่ไอ้ตรงนี้ ห้ามใส่น้ำเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะปุดๆขึ้นมา อืม อร่อยมาก อร่อยมากแต่เผ็ด อร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก แต่เผ็ดมากเลย มันเผ็ดร้อนมาก ใครกินเผ็ดจริงๆรับรอง กินเลย รับรองอร่อย มันหายเดือดแล้วนะครับเนี่ย มันจะเดือดแป๊บนึง ไม่แป๊บนึงหรอกนานอยู่ แล้วก็หาย น้ำแซ่บมาก อร่อย ไม่ได้โม้เลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ